รู้จัก BGC ผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์แก้วรายใหญ่ที่สุดของไทยที่เติบโตอย่างยั่งยืน รู้หรือไม่ว่าบริษัทอะไรครองส่วนแบ่งตลาดธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วเป็นอันดับหนึ่งของไทย คำตอบก็คือบริษัท บีจี คอนเทนเนอร์ กล๊าส จำกัดมหาชน หรือ BGC นั่นเอง แล้ว BGC บริษัทบรรจุภัณฑ์แก้วจะมีเรื่องราวทางธุรกิจที่น่าสนใจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ปัจจุบันนั้นนะคะ BGC ได้ก้าวเข้ามาเป็น Total Packaging Solutions
หรือผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร
โดยเริ่มแรกนั้นเนี่ยก็เริ่มผลิตจากบรรจุภัณฑ์ชนิดแก้วก่อนค่ะ ก่อนจะมีการขยายธุรกิจนะคะจนครอบคลุมการผลิตบรรจุภัณฑ์แก้ว ทั้งสำหรับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ยาฆ่าแมลง ยา แล้วก็อาหาร รวมถึงต่อยอดสู่การเป็นผู้นำด้านบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร ด้วยกลยุทธ์การควบรวมกิจการ โดยเน้นการควบรวมแนวตั้ง หรือลงทุนในบริษัทที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานเดียวกับบรรจุภัณฑ์แก้ว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจผลิตฟิล์มพลาสติก ฝาพลาสติก ขวดเพชร หลอดพรีฟอร์ม ไปจนถึงกล่องกระดาษลูกฟูก และสำหรับผลการดำเนินงาน 9 เดือนแรกที่ผ่านมา BGC ทำรายได้รวมอยู่ที่ 1,394 ล้านบาท สูงกว่าช่วงก่อนการแพร่ระบาด โดยเติบโตขึ้นถึง 16% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา และกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่อยู่ที่ 421 ล้านบาท
ซึ่งก็ต้องถือว่า BGC ที่ผ่านมานั้นนะคะยังสามารถสร้างผลการดำเนินงานที่น่าประทับใจ ถึงแม้ว่าจะเจอกับภาวะของวัตถุดิบ แล้วก็ต้นทุนพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น เพราะที่ผ่านมา BGC ได้มีการวางแผนทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ในการเพิ่มยอดขายและบริหารต้นทุน ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย มาเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต ควบคู่ไปด้วยกับการพัฒนาบุคลากร ในการขับเคลื่อนแนวคิดแบบ Design Thinking หรือกระบวนการคิดที่นำนวัตกรรมมาผสมผสาน ซึ่งแนวคิดนี้นะคะช่วยให้รู้จักมองปัญหาและมองเห็นวิธีการใหม่ๆทำให้เข้าใจความต้องการของลูกค้า พร้อมทั้งออกแบบโซลูชันที่ตอบโจทย์ได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ดีนะคะ สิ่งที่น่าสนใจกว่าผลประกอบการก็คือแนวทางการสร้างความยั่งยืนของ BGC อย่างแรกก็คือการสร้างคุณค่าของการเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างผลประกอบการที่ดี และเปิดเผยข้อมูลผลการดำเนินงานอย่างโปร่งใส อย่างที่ 2 ก็คือการรับผิดชอบต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์และบริการ จากการบริหารจัดการความเสี่ยงตามหลักสากล เพื่อให้มั่นใจค่ะว่าผลิตภัณฑ์และบริการนั้นจะตรงตามหรือสูงกว่าความคาดหมาย อย่างที่ 3 ก็คือการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันซึ่ง BGC นั้นจะเน้นการทำการค้าที่เป็นธรรม ไม่เอาเปรียบลูกค้า รวมถึงปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้กับพนักงาน อย่างที่ 4 ก็คือการส่งเสริมความร่วมมือให้กับผู้มีส่วนได้เสีย อย่างเช่นการส่งมอบคุณค่าที่ดีสู่ชุมชนรอบข้าง ส่งเสริมวัสดุเหลือใช้จากกระบวนการผลิต ควบคู่กับการพัฒนาศักยภาพพนักงาน
และส่วนสุดท้ายก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างคุ้มค่า เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และรักษาสมดุลของระบบนิเวศของ BGC อย่างยั่งยืน รวมถึงให้ความสำคัญกับก้าวต่อไปของ BGC โดยเน้นการพัฒนาทั้งนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อมาใช้ในการขับเคลื่อนและก็ปรับตัวอย่างว่องไวและทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนสร้างศูนย์เทคโนโลยี and Innovation Center หรือว่า TIC ศูนย์กลางในการคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อที่จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็หวังว่าจะสามารถสร้างแต้มต่อทางธุรกิจให้กับ BGC ได้อย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในนวัตกรรมที่ถือว่าเป็นความสำเร็จจากศูนย์ TIC นั้นก็คือบรรจุภัณฑ์แก้วชนิดน้ำหนักเบา ซึ่งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งจากการผลิตและการขนส่ง นอกจากนี้นะคะในรอบปีที่ผ่านมา บริษัทก็ได้มีการขยายการลงทุนเข้าถือหุ้น 100% ในกิจการ 2 บริษัท นั่นก็คือบริษัท BG Packaging จำกัดหรือ BGP ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายฟิล์มพลาสติก ฝาพลาสติก ขวดเพชรและหลอดพรีฟอร์ม และบริษัทบางกอกบรรจุภัณฑ์จำกัดหรือว่า BVP ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบรรจุภัณฑ์กระดาษ ในขณะเดียวกันค่ะ บริษัทก็ยังตั้งเป้าหมายในการลงทุนเพิ่มเติม เพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพสู่การเป็น Total Packaging Solution ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า โดยมีการตั้งเป้าสัดส่วนรายได้นะคะ จากธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้ว และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับบรรจุภัณฑ์แก้ว ให้มาอยู่ในระดับใกล้เคียงกันค่ะ
จากปัจจุบันที่บริษัทนั้นยังมีรายได้หลักจากธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วส่วนใหญ่ 85% เรื่องนี้ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะคะ เพราะถึงแม้ว่า BGC นั้นจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงและมีรายได้ระดับหลักหมื่นล้านบาท แต่ก็ไม่เคยหยุดที่จะหาแนวทางในการสร้างความยั่งยืนให้กับบริษัท และนั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไม BGC ถึงสามารถครองส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วได้อย่างยาวนานนั่นเอง